ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนัง คลิปนี้มาอยู่ซีรีส์แนวเทพกรนำการสงครามและหลักปรัชญาอย่าง มหาภารตะ มหาราณีสัตยวดีถามว่าเหตุใดต้องหยุดพิธีกลางคันด้วย เมื่อกี้เขาได้สาบานไปแล้วว่าเขาจะยึดมั่นในความจริงเพื่อเป็นประโยชน์ต่อบัลลังก์แห่งหัสตินาปุระและเหล่าไพร่ฟ้าเขาจะไม่ละเลยภาระหน้าที่นี้เด็ดขาดและตอนนี้เขาต้องยับยั้งความไม่ชอบธรรมมหาราณีสัตยวดีถามว่าเกิดความไม่ชอบธรรมอะไรเกิดขึ้นพิธีราชาภิเษกพิธีราชาภิเษกนี้คือความไม่ชอบธรรมผู้ซึ่งตาบอดตั้งแต่กำเนิดมีคู่ควรต่อการเป็นกษัตริย์ข้าไม่ได้ขัดขวางหรือพยายามหยามเกียรติแต่อย่างใดแต่มันถูกเขียนไว้ในบทบัญญัติผู้ตาบอดตั้งแต่กำเนิดมีคู่ควรต่อการเป็นกษัตริย์บางครั้งความชอบธรรมก็เป็นความทุกข์ทรมานผลประโยชน์ของไพร่ฟ้าคือการเสียสละเรื่องส่วนตัวตอนนี้เจ้าพูดเช่นนี้ได้อย่างไรจะรู้เรื่องหน้าเรื่องพิธีราชาภิเษกอยู่แล้วเหตุใดจึงมายับยั้งเช่นนี้ความชอบธรรมเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะได้พระอัยยิกาแน่นอนว่าการกล่าวถึงข้อบกพร่องของพี่ชายคือหน้าที่ของน้องชายแต่ถ้าจะกล่าวถึงข้อดีหรือข้อเสียของกษัตริย์นั้นถือเป็นเรื่องนอกเหนือการเป็นพี่น้องแต่เป็นหน้าที่ของมหามนตรีแต่มีเพียงโอรสองค์โตเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เป็นกษัตริย์มหามนตรีโอรสทุกพระองค์มีค่าเท่าเทียมกันใช่เพียงโอรสองค์โตพระอัยยิกาฤดูร้อนนำมาซึ่งลมมรสุมหากแต่ลมมรสุมก็มีความสำคัญยิ่งเพราะฝนจะตกมากที่สุดในฤดูนี้เมื่อจะตัดสินกันที่ชนะศาสตร์แล้วนั้นก็ควรเลือกความถูกต้องพระอัยยิกามันถูกจารึกไว้ในบทบัญญัติที่ใส่ไว้ในถ้วยทองคำเช่นนั้นแล้วความสามารถในการครองราชย์ควรมอบให้กับผู้เพียบพร้อมเท่านั้นไม่ใช่ผู้พิการ คำพูดของวิทูลทำให้ทิตราชโกรธเป็นอย่างมากและถ้าอยากจะหยามเกียรติเขาต่อหน้าทุกคนก็ทำต่อได้เลยเขาจะไม่อยู่ที่นี่แล้วพูดจบทิตราชก็เดินออกจากท้องพระโรงไปมหาราณีสัตยวดีถามว่าเพียงแค่มองไม่เห็นทิตราชก็ไม่สามารถเป็นกษัตริย์ได้แล้วอย่างนั้นหรอพระนางไม่เห็นด้วยกับมหามนตรีวิทูลในเรื่องนี้เพียงแต่ว่านั่นแหละคืออาวุธชิ้นแรกของกษัตริย์หากกษัตริย์ไม่สามารถอ่านสีหน้าท่าทางของข้าราชบริพารได้เขาก็ไม่อาจระบุได้ว่าผู้ใดคือศัตรูเมื่อกษัตริย์ออกล่าสัตว์เขาจะได้เห็นความเป็นอยู่ของไพร่ฟ้าบนแผ่นดินเขาเห็นความสุขทุกข์หรือแม้แต่คนร้องไห้ต่อหน้าเพื่อขอความยุติธรรมจากกษัตริย์นอกจากได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมองเห็นความเจ็บปวดของพวกเขาเราผู้ที่ตาบอดจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เช่นไร ทางฝั่งทิตลาความโกรธเกรี้ยวที่ไม่ได้ขึ้นของบัลลังก์ลุกโชนขึ้นเขาทำลายของทุกสิ่งอย่างที่เขาเดินผ่านปานทุพยายามมาห้ามและบอกให้ใจเย็นก่อนแต่ทิตราชก็สวนกลับไปว่าสะใจแล้วใช่ไหมที่ไม่ได้เห็นเขานั่งบนบัลลังก์หรือว่าดีใจดีใจที่บัลลังก์จะได้เป็นของเจ้า ปานทูร่ำไห้ออกมาแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดเช่นนั้นแต่ถึงแม้ปานทูจะไม่ได้คิดเช่นนั้นแต่คนรอบข้างต่างก็คิดเช่นนั้นนั่นแหละไปซะไม่งั้นข้าจะฆ่าเจ้ากับการทรยศครั้งนี้ ส่วนที่ท้องพระโรงสกุณีถามว่าหากทิตราชไม่เหมาะกับการเป็นกษัตริย์งั้นก็เป็นเจ้าสินาวิทูลที่เหมาะกับการเป็นกษัตริย์แห่งหัสตินาปุระ หน้าที่ของการรักษาราชบัลลังก์ก็เหมือนกับการรักษาต้นไม้ทั้งที่ไม่ได้ปรารถนาที่มั่นคงเพื่อผลิดอกออกผล ข้าก็เป็นเฉกเช่นหนามของต้นไม้เมื่อใดที่มีคำถามเรื่องความสุขสบายของราชอาณาจักรข้าจะถือว่านั่นคือหนามที่คอยทิ่มแทงแม้ดอกไม้นั้นเตรียมไว้เพื่อบวงสรวงพระเจ้าข้าจะไม่เศร้าโศกเพียงเพราะทำหน้าที่ของขวากหนามและข้าขอเสนอ ให้พระเชษฐาปานทุขึ้นเป็นกษัตริย์ปานทุได้ยินสิ่งที่วิทูลพูดเต็มสองหูพระองค์รีบมาบอกพระอัยกาของพระองค์ว่าพระองค์เคยให้สัตย์ว่าจะเป็นข้ารับใช้ของพระเชษฐาเท่านั้นพระองค์สามารถอยู่เคียงข้างเขาแต่ไม่ใช่แทนที่แต่พีสมาก็กลับบอกว่าปานทุจะต้องแบกรับภาระนี้ไว้บนบ่าไม่มีผู้ใดยิ่งใหญ่ไปกว่าราชบัลลังก์ความรักไม่อาจยิ่งใหญ่ไปกว่าหน้าที่ คนใช้คนหนึ่งรีบนำข่าวนั้นมาบอกต่อทิตราจากความโกรธแค้นที่ไม่ได้ครองบัลลังก์ตอนนี้มีความเสียใจจากการถูกหักหลังรวมเข้าไปอยู่ด้วย แล้วพิธีราชาภิเษกกษัตริย์ปานุก็ถูกจัดขึ้น หลังพิธีเสร็จสิ้นลงมหาราชสุพลกับมหาราณีบอกให้เจ้าชายสกุลนี้กลับเมืองได้แล้วแต่เจ้าชายสกุลนี้ปฏิเสธที่จะกลับเมืองไปในตอนนี้จนกว่าเจ้าหญิงคานธาลีน้องสาวของพระองค์จะพบความสุขจนกว่าทิตราชจะได้ขึ้นครองบัลลังก์หรือจนกว่าบุตรของทั้งคู่จะได้ขึ้นครองบัลลังก์เขาจะไม่กลับไปเด็ดขาดถ้ายังทำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้พูดจบเจ้าชายสกุลนี้ก็เอามีดมาแทงที่ขาของตัวเองจากนั้นสกุลนี้ก็ไปหาทิตราทิตราถามว่าทำไมเขาเดินแบบนั้นเขาเลยบอกว่าเขาเอามีดแทงตัวเองเพื่อเปลี่ยนวิธีการเดินเมื่อการเดินแบบเก่าไม่ได้ผลเขาเลยเดินแบบใหม่ แล้วทิตราชล่ะจะลองเดินแบบใหม่ดูไหม ทิตราชถามว่าการเดินแบบใหม่นั้นเป็นยังไง ในเมื่อวิทูลใช้เหตุผลว่าทิตราชไม่ควรได้ครองบัลลังก์แล้วเจ้าชายทุกพระองค์ก็มีสิทธิ์ในการครองบัลลังก์เท่าเทียมกันด้วยทิตราชลืมอะไรไปหรือเปล่าว่ามเหสีของพระองค์หรือว่าน้องสาวของเขา ได้รับพรจากพระศิวะให้มีบุตร100 คนและพรนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงบัลลังก์แห่งหัสตินาปุระได้อย่างแน่นอน พอพูดจบสกุณีก็พาทิตราชไปหาทุกคนที่กำลังประชุมกันอยู่แล้วก็ขอให้ปานุที่เป็นกษัตริย์ลงโทษเขา ลงโทษในฐานะที่ไม่สมควรที่จะได้ขึ้นครองบัลลังก์ปานุก็บอกว่าจะทำแบบนั้นได้ยังไงจริงๆพวกเขาก็มีตำแหน่งเตรียมไว้ให้ทิตราชอยู่แล้วแต่ว่าอย่างทิตราชจะเป็นอะไรได้ล่ะมนตรีหรอจะมีใครเชื่อฟังเขาหรือว่าเป็นแม่ทัพเขาคงแยกแยะศัตรูกับมิตรไม่ออกและในเมื่อเขาไม่มีประโยชน์และไม่คู่ควรกับบัลลังก์ก็ควรประหารเขาหรือไม่ก็จับเขาขังซะแน่นอนหรอว่าพีสมาก็ต้องดูออกเพราะปกติทิตราชเป็นคนซื่อตรงพูดตรงไปตรงมาแต่ทำไมตอนนี้ถึงได้ใช้วาจาเล่นลิ้นอย่างนี้ตอนนี้ใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็ไม่สำคัญหรอกสำคัญว่าทิตราชต้องการจะพูดอะไรกันแน่พีสมาเลยบอกให้ทิตราชพูดสิ่งที่ต้องการมา แล้วทิตราชก็เริ่มพูดสิ่งนั้น ว่าการจะขึ้นครองบัลลังก์นั้นมีองค์ประกอบสำคัญอยู่3อย่าง อย่างแรกคือทำให้ไพร่ฟ้าเชื่อถือและยอมรับ สิ่งนั้นสำหรับปานทุมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ส่วนสิ่งที่2ก็คือการทำให้ไพร่ฟ้าได้รู้ว่าพวกเขาได้รับการปกป้อง เพียงแต่ว่าปานทุไม่เคยออกรบเลยสักครั้ง ข้อนี้ถือว่าไม่ผ่าน และสิ่งสุดท้ายทายาทนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดใน3อย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ปานทุยังไม่ได้แต่งงานเลยด้วยซ้ำหากเขาไม่เหมาะสมจะขึ้นครองบัลลังก์แล้วก็แล้วปานทุล่ะเหมาะสมแล้วจริงหรอ ก็กุ้มใจไปนะสีมหาราณีสัตยวดีพี่สมานีก็บอกว่าใจเย็นก่อนพระนาง การทำศึกนั้นมันจะทำให้เกิดขึ้นเลยไม่ได้หรอก และการหลีกเลี่ยงมันได้ก็จะเป็นเรื่องดีซะมากกว่า แต่ว่าเรื่องอภิเษกสมรสมันเป็นเรื่องที่สามารถจัดการได้ทันที ที่กรุงมัทุราท้าวสุรเสนเห็นว่าบุตรีของนางถึงวัยอันควรแล้ว เลยจะจัดพิธีสยุมพรให้กับนางธิดาของท้าวสุรเสนในชื่อว่ากุนตีถึงแม้ตอนแรกกุนตีจะไม่อยากให้พระบิดาจัดพิธีขึ้นก็เถอะ แต่สุดท้ายพระบิดาก็เกลี้ยกล่อมพระนางจนสำเร็จ แล้วคำเชิญนั้นก็ถูกส่งมาที่หัสตินาปุระด้วยเช่นกัน มหาราณีสัตยวดีก็ถามว่าจะเป็นเจ้าหญิงองค์นี้จริงหรอ เพราะว่าบิดาของนางส่งนางไปรับใช้ฤาษีตั้งแต่เด็ก จะรู้จักจริตมารยาทของราชวงศ์ได้อย่างไร พีสมาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นไปหรอก เพราะฤาษีทุลาวาสะที่นางไปรับใช้เป็นผู้มีความรู้หนำซ้ำก่อนออกบวชยังเคยเป็นกษัตริย์มาด้วย แถมท่านยังเอ็นดูนางราวกับเป็นธิดาของตัวเอง หากปานทุได้อภิเษกสมรสกับนาง จะต้องเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างแน่นอน เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะ แต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็จะจัดให้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe ให้กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนัง สวัสดีครับ